โอ้ปู่ลาก 384 ออกจากชานชาลาที่ 5 ไปทั้งขบวนเลย เพิ่งเข้ามา ชานชาลาที่ 4 เป็นคี5183 เซตแรกค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกงาน ส่วนในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนพิเศษที่ 945 กรุงเทพกาญจนบุรีวัดถ้ำกระแส ชานชาลาที่ 6 เป็นขบวน 281 กรุงเทพกบินบุรี จะออกจากสถานี 8 โมงตรง 281 ออกจากชานชาลาที่ 6 โอ้วันนี้โชคดีเจอฮิตาชิ 4520 ด้วย
ท่านที่เคารพเป็นหนึ่งทางนี้นะคะเราคือ
รอยัลบัสซัมขบวนพิเศษที่ 945 372 จากปราจีนบุรี วันนี้เข้าชานชาลาที่ 5 ค่ะ แต่ไม่สามารถเดินออกไปได้ เพราะอีกแค่ 3 นาทีขบวนพิเศษจะออกจากชานชาลาที่ 3 ดูคุณปู่ 4001 สับเปลี่ยน ลาก 372 ออกมา
โปรดทราบค่ะขณะนี้ขบวนรถชานชาลาที่356จากชุมทางหัวลมกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพเป็นชานชาลาที่12ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูวิว สถานีกรุงเทพกับคุณปู่ 4001 กัน สวนกับ 356 ปู่ลากน้าออกมาด้วย มาดูการทิ้งตัวของน้า ปู่น่าจะทิ้งน้าตรงนี้ เจ้าหน้าที่ปลดตะขอพ่วงออก ปู่ก็จะสับเข้าไปในชานชาลาที่ 12 เจ้าหน้าที่ถอดสลากออกแล้ว 4125 ค่ะ อัลสตอม เครื่องยนต์แรงๆ แคทเทอร์พิลาร์ ฮิตาชิ 4517 ที่กำลังลากรถดีเซลราง เมื่อเช้าทำขบวน 384 เข้ามา ว้าว ต่อด้วยปู 4018 ลากพิชิ 4520 เสียงหวีดฮิตาชิที่เป็นเอกลักษณ์ 4124 เข้ามาทำ 201 356 ค่ะ ออกจากชานชาลาที่ 11 หลังจากส่งผู้โดยสาร คุณปู่ 4001 ยังคงอยู่ที่สถานีกรุงเทพ ชานชาลาที่ 8 คนรอเยอะมาก เป็นของขบวนธรรมดาที่ 279 ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ส่วนขบวน 211 นั้นยังไม่มีหัวรถจักรเข้ามาเทียบ เมื่อกี้เห็นฮิตาชิแวบๆ แต่น่าจะเข้าไปเติมน้ำมัน รถดีเซลราง 279 เข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 8 บ้านคลองลึก เมื่อกี้เข้าไปดูพี่ชี้เติมน้ำมัน เพื่อที่จะทำขบวน 211 คงไม่ได้รอส่งแน่ๆ คุณปู่ 4044 ค่ะ โอ้วันนี้มาเยือนกรุงเทพอีกแล้ว 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นอยู่ที่กาญจนบุรี และนี่ก็คือคุณปู่ 4016 GEK เช่นกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ